สวัสดีค่ะ วันนี้พาน้องวัวมากินลูกข้าว สวยมาก งามมากเลย ลูกข้าวเต็มเลย ใบบุญกับแม่ แล้วเด็กๆอีกที่หนึ่งค่ะ เด็กๆอีกที่หนึ่งแยกแยกที่กัน เพราะว่าลูกของใบบุญกำลังหย่านม ก็เลยไม่ไม่ได้ให้มาแบบผูกใกล้กันเนาะ ก็แยกที่กัน อีกแม่ลูกอ่อนไปทางโน้นอีกอีกที่หนึ่งทางโน้นไกลมาก แต่พอดีมาเห็นลูกข้าวอีกที่นาแปลงหนึ่งก็เลยพาใบบุญกับแม่ใบบุญ ตัวขาวๆแม่ใบบุญ มากินลูกข้าวตรงนี้ ลูกข้าวงามมาก ดูนะคะท่านผู้ชมดูบรรยากาศ ใบบุญมีความสุขมาก วันนี้ได้กินลูกข้าว ลูกหย่านมได้ประมาณห้าวันแล้วห้าวัน ก็เลยแยกแยกลูกอีกที่หนึ่ง อร่อยไหมใบบุญ วันนี้วัยรุ่นมีความสุขใบบุญมีความสุข มาเจอลูกข้าวงาม ห้าชั่วโมงก็เอาเข้าคอกแล้วค่ะ ไว้คลิปหน้าเจอกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง JingJai ไม่จิงโจ้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ Bye. Thank you so much. Thank you everyone for support to me. Bye.